ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับต้องทำให้เสร็จ 3 ขั้นตอนนะครับถ้าท่านทำเสร็จ 3 ขั้นตอนแล้ว ถือว่าการลงทะเบียนนั้นเสร็จสมบูรณ์นะครับมาดูขั้นตอนการลงทะเบียนกันบ้างนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยท่านก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันทางรัฐนะครับระบบก็จะขึ้นว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์ท่านก็จิ้มเข้าไปขั้นตอนที่3นะครับระบบก็จะขึ้นว่าระบบไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลของคุณได้นะครับท่านก็กดดำเนินการต่อขั้นตอนที่4นะครับก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาให้ท่านอ่านท่านก็เลื่อนไปให้สุดเลยแล้วก็กดถัดไปแล้วก็กดยอมรับนะครับขั้นตอนที่5นะครับก็ให้ใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็เลขหลังบัตรเลขหลังบัตรเนี่ยจะมีภาษาอังกฤษนำหน้า2ตัวแล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับขั้นตอนที่6กดตรวจสอบข้อมูลนะยืนยันดำเนินการต่อนะครับขั้นตอนที่7ก็กรอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับขั้นตอนที่8นะครับก็จะให้เราสแกนหน้าของบางคนก็สแกนหน้าบางคนก็ไม่สแกนหน้านะครับขั้นตอนที่9นะครับก็เสร็จนะฮะรับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเขาก็จะขึ้นบอกเราแบบนี้นะครับ ขั้นตอนที่10นะฮะอันนี้เราก็ผ่านขั้นตอนแรกแล้วนะขั้นตอนต่อไปให้เรากลับไปหน้าแอปพลิเคชันทางรัฐที่เป็นหน้าแรกนะครับก็จะขึ้นคำว่าตรวจสอบรับสิทธิ์ท่านก็จิ้มเข้าไป เมื่อท่านจิ้มเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็กดดำเนินการต่อนะฮะก็จะเห็นขั้นตอนอยู่ด้านบนก็จะเป็นสีเขียวเข้มๆนะครับว่าท่านอยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อท่านกดเรียบร้อยแล้วเห็นขั้นตอนที่2แล้วท่านก็กลับไปหน้าแอปพลิเคชันหลักอีกนะครับพอกลับไปที่หน้าแอปพลิเคชันหลักแล้วเนี่ยขั้นตอนที่3นะครับมันก็จะขึ้นบอกว่าสำหรับใครที่เคยยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วนะครับท่านก่อนหน้านี้เนี่ยท่านลงทะเบียนสมัครแอปแล้วสมัครสมาชิกแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นขั้นตอนที่3ถ้าท่านกดถัดไปนะครับ มันก็จะบอกว่าให้ท่านรอตรวจสอบสิทธิ์ในวันที่22กันยายนนะครับที่เขาจะมีการประกาศแต่ถ้าของใครที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกแอปพลิเคชันทางรัฐมาก่อนท่านเพิ่งเคยเข้ามาวันนี้วันแรกเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นว่าให้ท่านสร้างบัญชีทางรัฐนะครับแต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยระบบในการสมัครสมาชิกเนี่ยเขาปิดเอาไว้ก่อนเนื่องจากว่าเขาจะใช้ พื้นที่ในการลงทะเบียนก่อนนะครับฉะนั้นไม่เป็นไรนะท่านยังไม่ต้องไปกดสมัครสมาชิกก็ได้แต่ท่านอยู่ในขั้นตอนที่3แล้วนะครับการสมัครสมาชิกเดี๋ยวค่อยสมัครทีหลังได้นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เขาปิดไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเนื้อหาในแอปมันจะเยอะเกินไปแค่นี้ก็ เข้ายากอยู่แล้วก็ล่มอยู่แล้วนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับใครที่ลงทะเบียนกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่1สิงหาถึง15กันยาท่านทำให้ถึงขั้นตอนที่3ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วสำหรับการลงทะเบียนรับเงิน Digital Wallet 10,000 บาททีนี้ก็มารอลุ้นกันนะครับส่วนคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเดี๋ยวรอก่อนเพราะว่าของท่านเนี่ยจะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับตั้งแต่วันที่16กันยายนไปถึง15ตุลาคม สถานที่ก็น่าจะเป็นออมสินธกสไปรษณีย์ไทยศูนย์ดิจิทัลชุมชนหรือมีสถานที่อื่นๆเดี๋ยวแจ้งกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนใครที่มีแอปพลิเคชันทางรัฐมีสมาร์ทโฟนถ้าท่านทำไม่เป็นก็ไปตามสถานที่ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ได้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้ข้อมูลกับท่านอยู่นะครับนี่คือขั้นตอนนะครับทำให้ถึงขั้นตอนที่3นะใจเย็นๆเพราะว่าเรายังมีเวลาอีกหลายวันนะครับ